Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
ว่ากันด้วยเรื่องร้อนๆในวงการรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเรากันหน่อยครับ กับการขยับตัวครั้งล่าสุดของ MG ที่บอกได้เลยว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่การลดราคาธรรมดาธรรมดาแล้วนะ แต่มันอาจจะเป็นการพลิกเกมตลาดครั้งใหญ่เลยก็ได้ มันคืออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ มาจ้าลดอีกแล้วจ้า เปิดมาก็กระแทกกันด้วยข่าวนี้เลย ใครที่กำลังด้อมๆมองๆ MG S ห้า EV Plus อยู่เนี่ยนะ บอกเลยว่าจังหวะนี้มันคือจังหวะทองจริง ๆ ไม่ต้องไปลองรอเงินในงานมอเตอร์โชว์อะไรทั้งนั้นนะ MG เขาจัดให้แล้วตอนนี้เลย ลดกันแบบจุกๆไปเลยครับ สูงสุดถึง แปดหมื่น บาท โอ้โห ฟังไม่ผิดครับ แปดหมื่น และนี่ครับคือตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องขยี้ตา หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นี่คือราคาเริ่มต้นใหม่ของ MG S ห้า EV Plus รุ่น D Plus นะครับ เป็นตัวเลขที่เรียกว่าทลายกำแพงราคารถ C Crossover EV Size นี้ลงมาแบบราบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าการลดราคาครั้งนี้มันสะเทือนตลาดได้ยังไงบ้าง เพราะอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะ มันไม่ใช่แค่การลดราคาแบบเอออยากจะเคลียร์สต็อก แต่มันคือการวางหมากที่โคตรจะเฉียบคมของ MG เลยครับ มาดูตัวเลขกันแบบชัดๆ อ้างอิงข้อมูลจากสื่อใหญ่ทั้ง Auto Life Thailand และ CAR สองห้าศูนย์ นะครับ จะเห็นเลยว่าลดราคากันทุกรุ่นเลย ตัวเริ่มต้นอย่างรุ่น D Plus เนี่ยลดหนักสุด แปดหมื่น บาทถ้วนทำให้ราคาใหม่เหลือแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่นกลางอย่าง X Plus กับรุ่น Top V Plus ก็ปรับราคาลงมาเท่ากันคือ ห้าหมื่น บาทครับผม แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณคิดว่าลดราคา แปดหมื่น บาทเนี่ยมันสุดยอดแล้วนะ ผมจะบอกว่านั่นมันเป็นแค่น้ำจิ้มครับ เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะไอ้สิ่งที่ MG เขาแถมมาให้ด้วยเนี่ย มันทำให้ดีลนี้ โอ้โหมันว้าวกว่าเดิมไปอีกหลายเท่าเลย ตัวเลขนี้คืออะไร นี่คือมูลค่ารวมๆที่คนซื้อรุ่น D Plus จะได้รับกลับไปครับ คือพอเอาส่วนลด แปดหมื่น บาทมารวมกับของแถมและโปรโมชั่นต่างๆ ที่เขาให้มาเนี่ย มูลค่าที่เราประหยัดไปได้เนี่ย มันทะลุ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทไปแล้ว คิดดูสิครับ เยอะมากนะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยคือได้ MG Home Charger พร้อมทีมงานไปติดตั้งให้ถึงบ้านฟรีๆ ซึ่งปกติอันนี้ก็มีมูลค่าราวๆ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทแล้วนะ ยังไม่พอ เขาให้ประกันภัยชั้น หนึ่ง ฟรีอีก หนึ่ง ปีเต็มๆ ฟรีค่าจดทะเบียนและของจุกจิกอีกนิดหน่อย และยังไม่จบ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกตั้ง ห้า ปี โอ้โห แค่ของแถมก็คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วครับ เอาละครับ พอเราพูดเรื่องราคาจนหนำใจแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยในใจแล้วว่า เฮ้ย รถราคาแค่นี้ แล้ววิศวกรรมข้างในมันจะดีจริงเหรอ มันจะก๊อกแก๊กไหม เป็นคำถามที่ดีมากครับ เรามาหาคำตอบกันเลย นี่คือหัวใจของรถคันนี้เลยครับ ต้องบอกก่อนว่า MG S ไฟว์ EV Plus เนี่ยเขาไม่ได้สร้างบนแพลตฟอร์มรถน้ำมันแล้วเอามาดัดแปลงนะ แต่เขาสร้างบนสิ่งที่เรียกว่า NEBULA Pure Electric Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยครับ ข้อดีของมันก็คือมันถูกคิดมาหมดแล้วว่าจะวางแบตเตอรี่ตรงไหน วางมอเตอร์ยังไงเพื่อรีดประสิทธิภาพของรถ EV ออกมาได้สูงสุดนั่นเอง และที่มันน่าสนใจมากๆก็คือแพลตฟอร์มนี้มันให้ สาม คุณสมบัติที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอในรถยุโรปราคาแพงๆครับ หนึ่ง คือเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง หรือ RWD ที่ให้feeling การขับขี่ที่สนุก คุมรถได้ดีกว่า สอง คือการกระจายน้ำหนักหน้าหลังแบบ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ เป๊ะๆเลยเพื่อความเสถียรสุดเวลาเข้าโค้ง และ สาม คือช่วงล่างหลังแบบ ไฟว์ Link ครับ ซึ่งมันให้ทั้งความนุ่มนวลและความเกาะถนนไปพร้อมๆกัน นี่แหละครับคือวิศวกรรมที่มันสวนทางกับราคาจริง ๆ สำหรับสายซิ่งสายแรงมาดูสเปคของรุ่น Top V Plus Long Range กันหน่อย ข้อมูลตรงนี้จากทาง MG Cars เองเลยนะครับ ระบุว่าให้พละกำลังมาถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้ใน หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน NEDC นะครับ แถมยังรองรับชาร์จเร็ว DC ที่ใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบแปด นาทีก็ได้ไฟจาก สิบ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็ถือว่าแรงและเร็วใช้ได้เลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยอาจจะยังไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ครับ เพราะนี่คือไพ่ตายของ MG ที่เขาปล่อยออกมาเพื่อขจัดความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของคนที่กำลังจะซื้อรถ EV นั่นก็คือเรื่องแบตเตอรี่ นี่แหละครับหมัดน็อกของจริง ดูการเปรียบเทียบนี้ดีๆนะครับ ฝั่งขวาคือมาตรฐานทั่วไปของวงการรถ EV คือรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อะไรถึงก่อนก็โอเคก็ดีนะ แต่ดูฝั่งซ้ายของ MG ครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ทั้งแบตเตอรี่ มอเตอร์ไฟฟ้า และชุดควบคุม ไม่จำกัดระยะทาง แถมยังโอนสิทธิ์ให้เจ้าของคนต่อไปได้ด้วย นี่มันบ้าไปแล้ว จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ การรับประกันแบบนี้เนี่ยความหมายของมันลึกซึ้งมาก มันคือการที่ MG กำลังบอกลูกค้าทุกคนว่า คุณซื้อรถไปใช้เลย ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบตจะเสื่อมเมื่อไหร่ มอเตอร์จะพังตอนไหน ถ้ามีปัญหาในส่วนประกอบหลักเหล่านี้ เราผู้ผลิตรับผิดชอบให้เอง มันเป็นการสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคแบบเต็มร้อยเลย และยังน่าจะทำให้ราคารถมือสองดีขึ้นด้วยนะ เพราะการรับประกันมันตามรถไป ไม่ได้ตามเจ้าของ เมื่อ MG เดินหมากมาแรงขนาดนี้ แน่นอนครับว่าต้องถูกเอาไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งตัวฉกาจในตลาดอย่าง Deepal S ศูนย์ ห้า เราก็เลยจะมาดูกันแบบหมัดต่อหมัดไปเลย ว่าถ้าเอามาชนกันจริง ๆ แล้ว ใครมีดีอะไรบ้าง อ่ะ ลองมาไล่ดูกันทีละข้อเลยนะ เรื่องราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องสืบเลย MG ชนะขาดลอย ส่วนเรื่องวิศวกรรมพื้นฐานเป็นรถขับหลังเหมือนกัน แต่ MG จะได้เปรียบตรงที่ช่วงล่างหลังเป็นแบบ ไฟว์ Link ครับผม ระยะทางวิ่ง MG ก็ให้มาเยอะกว่านิดหน่อย แต่ทางฝั่ง Deepal จะได้เปรียบเรื่องความเร็วในการชาร์จที่เร็วกว่านิดหนึ่ง แต่พอมาถึงข้อสุดท้าย เรื่องการรับประกันตรงนี้แหละครับที่ MG ชนะน็อกไปแบบใสๆเลย จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าสิ่งที่ MG ทำมันไม่ใช่แค่การจัดโปรโมชั่นลดราคาธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ และกำลังจะเปลี่ยนกฎการแข่งขันในตลาดรถ EV ที่ราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท ไปตลอดกาลเลยครับ
ถ้าให้สรุปกลยุทธ์ของ MG ออกมาเป็น สาม ข้อง่ายๆ ก็ตามนี้เลยครับ หนึ่ง คือทุบตลาดด้วยราคาที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน สอง คือชูจุดเด่นด้านวิศวกรรมที่ให้ของดีเกินราคาไปมาก และ สาม ปิดเกมด้วยการรับประกันที่มอบความมั่นใจแบบที่ไม่เคยมีใครกล้าให้มาก่อน นี่คือ สาม ประสานที่บอกเลยว่า คู่แข่งมีหนาวแน่นอนครับ
และสุดท้ายผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในเมื่อ MG เปิดเกมมาแรงเบอร์นี้ ทั้งราคา สเปค และการรับประกันที่เรียกว่าขี่คู่แข่งอยู่หลายช่วงตัว แล้วแบรนด์อื่นๆล่ะครับ โดยเฉพาะคู่แข่งโดยตรง จะยอมอยู่นิ่ง ๆ หรือจะลุกขึ้นมาสู้กลับด้วยกลยุทธ์ที่เหนือกว่า สงครามราคาครั้งใหม่ ในตลาด EV กำลังจะเริ่มขึ้นหรือเปล่า โอ้โห น่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat.